สวัสดีค่ะ พบกับช่องสลิงสปัน Channel นะคะ วันนี้พวกหนูจะมา รีวิว Clean Car ค่ะ รถทำความสะอาดน้องรักดีค่ะ ใช่ค่ะรถจีตาสะอาดตอนนี้ค่ะ
โอเค รถทำความสะอาดของน้องรักดีและน้องวีวี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เซตนี้เราได้มาจากที่ไหนคะ
7-Eleven ค่ะ
ใช่ค่ะ เราซื้อมาจากที่ 7-Eleven นะคะ 1 เซต 1 กล่องราคา 189 บาทนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรามา unbox กันเลยค่ะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนที่จะ unbox นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องสริน อธิบายก่อนว่าของเล่นชิ้นนี้มีประโยชน์ในด้านใดบ้าง
ค่ะ พัฒนาทางด้านอารมณ์ค่ะ
ด้านอารมณ์ 1 ค่ะ
และ ก็ฝึก ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
ฝึกความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ พัฒนา การมองเห็นค่ะ
ด้านการมองเห็นนะคะ
มองเห็นแล้วก็ ฝึกกล้ามเนื้อมือค่ะ
ฝึกกล้ามเนื้อมือค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามา unbox กันเลยค่ะว่าด้านในจะมีกี่ชิ้นอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าในกล่องเขาเขียนหน้ากล่องเขาเขียนว่ากี่ชิ้นนะคะ
มีอุปกรณ์ในเซ็ตมากกว่า 8 ชิ้นค่ะ
อ๋อ มากกว่า 8 ชิ้น ไหนลองมานับดูสิคะว่าเกิน 8 ชิ้นหรือเปล่า สปัน sit down please แกะเลยค่ะ โอเค ชิ้นที่ 1 มีอะไรบ้างคะสลิน
ก็จะมีไม้กวาด
ไม้กวาดค่ะ
ที่ขัด
ไม้ขัดพื้น
แล้วก็มี
อันนี้แปรงขัดพื้นในห้องน้ำ
แรงขัดพื้นในห้องน้ำ
เหมือนสกอตไบรท์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ขัดส้วม
แล้วก็อันนี้ ที่ขัดชักโครกใช่ไหมคะ ห้องน้ำ
แล้วก็มีไม้ถูพื้น
แล้วก็ไม้ถูพื้นเป็นไม้ม็อบเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
ทีนี้เขาก็จะมีถังถูพื้นด้วย 1 ใบนะคะ ที่โกยผง
ที่โกยผงแล้วก็
แล้วก็มีน้ำยาทำความสะอาด
มีน้ำยาแล้วก็บอกว่า
แล้วก็มีอะไรคะ เขาเรียกว่าคะ ป้าย ทำความสะอาดใช่ไหมคะ
Population Weight for ใช่ค่ะ มันต้อง
ป้ายทำความสะอาด โอเค งั้นตอนนี้ให้เวลาน้องสลินน้องสปันประกอบของเล่นก่อนนะคะ
ค่ะหนูจะไม่เป็นค่ะ
เดี๋ยวให้เจ๊ช่วยนะคะ โอเคค่ะ น้องรักดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือรถทำความสะอาดค่ะ
ใช่ค่ะ
สรุปก็คือในเซตจะมี 10 ชิ้น
10
ค่ะ ค่ะ แล้วของเล่นเซตนี้มีประโยชน์ยังไงคะสลิน ช่วยฝึกอะไรพวกหนู2คนบ้างคะสลินสปัน
ช่วยฝึกทำงานบ้านพวกหนูเพราะว่าพวกหนูเริ่มโต กันแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็ช่วยกันค่ะเช่นเก็บของเล่น
หนูเริ่มโตแล้วหนูก็เริ่มจะช่วยหม่ามี้ทำความสะอาดบ้านได้บ้างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วไหนลองแนะนำสิคะว่าของแต่ละชิ้นเนี่ย ใช้ยังไงเวลาใช้
โอเค
ไหนทำให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะสมมุติเริ่มที่ไม้กวาดก่อนค่ะ
ไม่
ไม้กวาดกับที่ตักผง อุ๊ยบนโต๊ะมี เศษผงอยู่เศษขยะอยู่ไหนทำยังไงนะ ไหน ใช่ถูกต้องค่ะกวาดแล้วก็
แต่มันเล็กเลยก็ต้องจับเหมือนดิ
อันนี้เป็นที่จบปีนะจ๊ะหนูจบปีอาจูนะจ๊ะนี่เป็นไม้จบปีนะจ๊ะ
อ๋อ
ตบมือนี่เป็นปีมตะโต
โอเคอันนั้นคือไม้ถูพื้นสมมติอันนั้นบนโต๊ะเป็นพื้นใช่ไหมคะไหนถูค่ะสปันถูยังไงคะถูแบบนี้เหรอใช่เหรอคะลูก
ใช่
แล้วจะสะอาดไหมคะ
สะอาด
สะอาด
เพื่อนๆค่ะหนูจะสาธิต วิธีการถูพื้นนะคะ
ค่ะสมมุติว่าในถังน้ำมีน้ำแล้วใช่ไหมคะขั้นตอนที่1สลินต้องทำยังไงคะ
ก็คือ ใช่ค่ะ กดโฟมน้ำยา
โอเคกดน้ำยาถูพื้นโอเค เสร็จแล้วก็
แล้วก็ หนูคนคนนิดนึงค่ะแล้วก็ถู
ก็คือเอาไม้ถูพื้นลงไป จุ่มๆในถังน้ำแล้วเวลาบิดล่ะคะลูก
จุ่มใช่
เอาไหนอ๋อเขาจะมีที่บิดให้อุ๊ยเหมือนที่เราเคยไปเห็นในห้างเลยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะแล้วเวลาเขาถือเขาก็จะถือแบบนี้ค่ะ
โอเคสมมุติว่าบิดเสร็จแล้ว บนโต๊ะเราเป็นคือพื้นค่ะถูยังไงคะเวลาถู อันนี้คือไม้อันเล็กใช่ไหมคะเวลาจับก็คือจะจับลำบากนิดนึงแต่ว่าถ้าไม้ถูพื้นจริงๆจะจับยังไงคะสมมุติว่านี่เป็นไม้ถูพื้นจริงๆจับยังไง ใช
เหมือน่ไม้กวาดแต่ว่าต้องจับเห่มือนอัน
ใช ใช่ค่ะจับแบบนั้น
แต่ว่าพอเสร็จแล้ว
ถ้าพื้นตรงไหนเปียกก็จะมีป้ายมาวางด้วยใช่ไหมคะว่าตรงนี้เป็น wet floor ใช่ไหมคะเป็นพื้นที่เปียก
ใช่ค่ะ calculation with for
โอเคค่ะถูการถูพื้นต้องถูไปทางเดียวกันนะคะไม่ใช่ถูปาดไปปาดมามันจะทำให้สิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในผ้ามันก็จะไปเปื้อนที่อื่นต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันต้องถูแบบ
ใช่ถูไปทางเดียวกัน
ไป ใช่ค่ะต้องเป็นตรงข้ามกันค่ะทาง
No no ต้องเป็นทางเดียวกันค่ะใช่ถูกต้องอย่างนั้นแหละค่ะถูกต้องค่ะสลิน
พอเสร็จแล้วเขาก็จะตั้ง
เดี๋ยวเรา แล้วพอเราถูพื้นเสร็จเราต้องทำยังไงคะ
ค่ะ
ตั้งเสร็จแล้วก็รอพื้นแห้ง เมื่อกี้สรินกับสปันสาธิตการถูพื้นให้ดูแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เราจะเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
location ค่ะ
เป็นขัดพื้น
ไปในห้องน้ำค่ะดีมาสมมุติบนโต๊ะเป็นห้องน้ำนะคะเริ่มเลยค่ะเริ่มที่การขัดพื้นห้องน้ำค่ะ
จริงมันต้องใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ
ใช้สองอย่างเลยค่ะลูก
ใช่หนูจะใช้นี้
ได้ค่ะ
ส่วนน้องจะใช้นี้ละกันค่ะ
จัดการเลย โอเคค่ะ โอ้โหเสียงได้เลยค่ะสรินเสียงมันของจริงเลยค่ะลูก ขัดให้สะอาดนะคะ
ค่ะ
เวลาพวกเราเดินเข้าห้องน้ำจะได้ไม่ลื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่จ้ายิตายานะจ๊ะต่อไปตั้งหนูมั่นเองนะจ๊ะ
อ๋อจ้าเมื่อกี้เจสลินขัดพื้นห้องน้ำไปแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ตาน้องสปันขัดพื้นห้องน้ำบ้างทำยังไงคะขั้นตอนแรกใส่น้ำยาขัดเลยขัดแรงๆ
ใช่จ้ะ
พื้นจะได้ไม่ลื่นค่ะ สะอาดยังคะเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะเหงื่อออกไหมคะไม่เหนื่อยเหรอคะ พี่น้องกำลังขัดกันใหญ่เลยนะคะ ขัดขัดถูถู อันนี้คือของเล่นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการทำงานบ้านจริงๆ หนูสองคนจะเจอกับอุปกรณ์จริงนะคะ ใช่ไหมคะ ซึ่งขนาดอะไร ขนาดจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาทำก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็ต้องอยู่ในความดูแลของมามีด้วยนะคะ ถ้าจะขอทำงานบ้าน อย่างเช่นพวกงานบ้านง่ายๆ เช่นกวาดพื้นอะไรแบบนี้ หมามีก็จะให้สลินทำนะคะ
ล้างจานค่ะ
แต่พวกล้างจานถ้าเป็นจานพลาสติกก็ยังพอให้ล้างได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นจานกระเบื้องจานแก้วหมามีก็ยังจะให้หลีกเลี่ยงอยู่นะคะ ตอนนี้สลินเขาก็เริ่มช่วยได้บ้างเยอะแล้วล่ะค่ะ เรื่องทำความสะอาด
ใช่ค่ะ
สะอาดยังคะ สะอาดยังคะ
สะอาดแล้วค่ะเดี๋ยวขอตั้งก่อนนะคะ
จ้ะขอตั้งหน่อยค่ะ ระวังด้วยนะคะ พื้นเปียกนะคะ
ถ้าสมมติว่า
สปันขัดเสร็จหรือยังคะ
ตาเตะจ้ะ
ขัดเสร็จแล้ว ขัดเสร็จแล้วต้องเก็บอุปกรณ์ด้วยใช่ไหมคะ
สมมติว่าคนกำลังเดินอยู่เห็นมือ ไม่ได้ทันเห็นป้ายค่ะ
ลื่นล้มไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแบบนี้ค่ะ ต๊อกต๊อกต๊อกวู้ เพื่อนๆค่ะสมมติว่าอันนี้เป็นที่นั่งชักโครกนะคะ
อ๋อให้สมมุติว่าถังเป็นโถนั่งใช่โถนั่งในห้องน้ำโถนั่งชักโครกนะคะทำยังไงคะขัดชักโครกยังไงคะ
ใช่ค่ะ
นี่ เห็นหม่ามีทำบ่อยแน่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อีกหน่อยก็ต้องช่วยหม่ามีทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สปันก็เลียนแบบทำบ้าง
ตอนนี้ก็
โอเคสองพี่น้องสนุกกันใหญ่เลยกับชุดทำความสะอาด
จริงๆมันเก็บได้
หม่ามีว่าเซตนี้มีประโยชน์นะคะเพราะว่าอย่างน้อยซื้อมาเนี่ยน้องๆเด็กๆเขาก็ยังได้ทดลองทำกันนะคะก่อนที่จะโตพอมาช่วยเหลืองานบ้านพ่อแม่ได้จริงไหมคะสลิน
ใช่ค่ะ
จริงไหมคะสปัน
จริงจ้ะ
จริงไหมคะตอบด้วยค่ะ
จริงจ้ะ
โอเค โอเคค่ะหลังจากที่หม่ามี ปล่อยให้สรินกับสปันทำความสะอาดจนเหนื่อยและเหนื่อยยังคะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเหรอคะอยากทำต่อเหรอคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะจุ๊จุ๊
<laughs>
มันเขียนได้
มันสะดวกใช่ไหมคะแต่ของจริงบางทีอยู่ในบ้านเราจะไม่มีรถเข็นแบบนี้นะคะใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็ต้องถือแต่ละอย่างแล้วก็ไปเก็บตามที่ที่เราจัดเอาไว้ว่าจะต้องวางตรงไหนถูกต้องไหมคะ
ดูหนู แต่
โอเค
ดูหนูจ้ะ โย โย จริงใจ
อุ๊ยรถยกขึ้นได้ด้วยใช่ไหมคะ
แต่ว่าจะหล่นค่ะ
โอเค สรุปแล้วของเล่นเซตนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างคะสลิน
ฝึกทำความสะอาดบ้านค่ะ
ฝึกก่อนที่จะช่วยงานจริงของหม่ามี
ใช่ค่ะ
โอเคงั้น เมื่อเรารู้ประโยชน์ของของเล่นเซตนี้แล้วเดี๋ยวหม่ามีจะปล่อยให้สลินกับสปันไปเล่นต่ออีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่นเราต้องมาลาเพื่อนๆกันก่อนว่าคลิปรีวิวอุปกรณ์ ทำความสะอาดของเราได้จบลงแล้ว แล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆน้องๆบ้านไหนที่ยังไม่มีอยากจะได้กันแบบนี้ก็ไปซื้อที่
7-Eleven
ใช่ค่ะ ชุดละ 189 บาทนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราต้อง bye bye กันแล
โอ้เคค่ะ
ว
แต่หันไปดูตรงนู้นค่ะ
น้องสปันทำรถล้มหมดแล้ว
ล้อหลุด
ล้อหลุดเลยไม่เป็นไรค่ะ
ล้อหลุด
เดี๋ยวให้เจ๊สลินต่อให้นะคะ
ค่ะ
มาลาเพื่อนๆกันก่อนค่ะ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งที่ช่องสลีสปาน Channel ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนู และอย่าลืมกดติดตาม EP ต่อๆไปด้วยนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้ขอลาไปทำความสะอาดเพิ่มเติมนะคะ bye bye จุ๊บจุ๊บก่อนสปันจุ๊บจุ๊บก่อน
บ๊ายบา ย
จุ๊บจุ๊บ <laughs>